อาจารย์ครับมีคนบุกรุกหุบเขา
ใครกล้าบังอาจ
อย่าไปเจอดูครับ
ตามถ่ายคน
ท่านผู้กล้า ให้เกียรติมาเยือนสำนักของเรามิทราบด้วยจุดประสงค์ใด
ผู้เยาว์กงเฟยหวินมาครั้งนี้เพื่อกราบคารวะท่านเจ้าสำนัก
โอ้ ท่านสละเวลามาเพื่อการแค่นี้เหรอ
หาไม่ได้ผู้เยาว์ยังต้องการสอบถามข่าวคราวของปรมาจารย์บูลิมท่านหนึ่งฉายาของท่านคืออัจฉริยะบูลิมเหมยอ้าวเสีย
อ๋อ จอมยุทธกงดันดนมาถึงนี่หากเพื่อต้องการพบข้า ข้าขอน้อมรับด้วยความยินดี แต่หากต้องการสอบถามร่องรอยของผู้อาวุโสเหมยท่านคงจะต้องผิดหวังซะแล้ว
เนี่ยอาจารย์บอกแล้ว ที่นี่ไม่มีคนที่เจ้าต้องการไปได้แล้ว
ผู้เยาว์ได้รับการฝากฝังจากอาจารย์หากไม่พบผู้อาวุโสเหมยแล้วมิอาจจากไปได้
อาจารย์ท่านคือ
จอมมารบูลิม เหมยเอ้าซวง
ท่านเป็นศิษย์ของเหมยเอ้าซวงเหรอ
ไม่ผิดหรอก ก่อนที่อาจารย์จะสิ้นลม ได้สอนเคล็ดวิชาเพลงดาบห้าบรรจบแก่ข้าเพื่อใช้ประลองกับเพลงกระบี่ดอกเหมยของเหมยเอ้าเสีย
40 ปีแล้วเขายังไม่ยอมเลิกรา 40 ปีก่อน ข่าวการประลองยุทธระหว่างอัจฉริยะบุลิมและจอมมารบุลิมสองพี่น้องโด่งดังทั่วยุทธภพ ข้าคิดไม่ถึงเลยจนป่านนี้แล้ว เขายังไม่ยอมเลิกรา น่าเสียดายที่ท่านต้องผิดหวังอีกคราเมยเอ้าซวงเร้นตัวจากยุทธภพ40 ปีมาเนี่ย ไร้ซึ่งข่าวคราวของเขา ข้าคงจะ ช่วยอะไรท่านไม่ได้หรอก
บรรพชิตมิอาจมุสา เต้าหยินท่านกล่าววาจาเท็จหรือท่านมิกลัวเสียจรรยาบรรณสงฆ์
เจ้า
หากไม่มั่นใจว่าผู้อาวุโสเหมยเร้นกายอยู่ในหุบเขาหลังสำนักชิงเฉิงของท่านข้ากงเฟยหวินคงไม่มาขอร้องถึงที่นี่หรอก
เช่นนั้นเจ้าเสียแรงเปล่าแล้วเรื่องนี้ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าได้หรอกกลับไปซะเถอะ
ช้าก่อน ข้ากงเฟยหวินรับคำสั่งจากอาจารย์วันนี้หากไม่เจอผู้อาวุโสเหมยแล้วข้าก็ไม่ไปหากท่านไม่ให้ความร่วมมือ ผู้น้อยแทรกกงก็ต้องล่วงเกินละ
อาจารย์เจ้าก็ตายไปแล้ว ยังจะนำมาอ้างถึงนี่อีกทำไม ถึงท่านเหมยอยู่ก็ไม่ให้เจ้าพบใส่หัวไป
เมื่อขอร้องแล้วถ้าไม่ตอบสนอง ก็อย่าโทษผู้น้อยแทรกกงไร้น้ำใจ
หยุดก่อน ที่นี่เป็นเขตบรรพชิต ขอให้เจ้าอย่าได้ก่อความวุ่นวายหากเจ้ามีความสามารถก็จงทำตามกฎขอเพียงเจ้าผ่านด่านพยุหกระบี่ได้ ข้า จะนำเจ้าไปเอง แต่ถ้าหากว่าเจ้าไม่สามารถ
ผู้น้อยแทรกกงเมื่อสามารถผ่านค่ายกลก้าวผา18ด่านมาถึงที่นี่ก็ย่อมผ่านค่ายกลพยุหกระบี่ได้ ใหญ่ผู้อาวุโสต้องฉีกหน้าตัวเองด้วย
จอมยุทธน้อย เจ้าฝีปากกล้ายิ่งนะ ข้าชักอยากจะเห็นฝีมือของเจ้าแล้วสิว่าจะเยี่ยมเหมือนปากไหม
ลองดูก็ได้
ได้เลยลองดูสักตั้งเป็นไง
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอา โอ้ยเอาเด้งกลับมาอีกโอ้โห ไอ้ เอ้ย เอ้ย เอาเลย
ย่าอาอา
เฮ้ย
อาจารย์เอาแล้ว ลุกเร็วลุกเร็ว
เฮ้ย
ผมหลุด